รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดปัตตานีประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เศรษฐกิจจังหวัดปัตตานี มีสัญญาณขยายตัว เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เศรษฐกิจด้านอุปทาน การผลิต ขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่งสาม จากภาคบริการ ขยายตัวร้อยละ สามจุดสามหนึ่ง จากจำนวนผู้เยี่ยมเยือน และปริมาณการใช้กระแสไฟฟ้าโรงแรมเพิ่มขึ้น ภาคเกษตรกรรม หดตัวร้อยละ สามจุดเจ็ดสอง จากปริมาณสัตว์น้ำขึ้นท่า และจำนวนอาชญาบัตรโคเนื้อลดลง ภาคอุตสาหกรรม หดตัวร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า จากภาษีมูลค่าเพิ่มตามประเภทกิจการอุตสาหกรรม และปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมลดลง ด้านอุปสงค์ การใช้จ่าย ขยายตัวร้อยละ สิบเอ็ดจุดเจ็ดหก จากการใช้จ่ายภาครัฐ ขยายตัวร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง จากรายจ่ายลงทุน และรายจ่ายประจำเพิ่มขึ้น การลงทุนภาคเอกชน ขยายตัวร้อยละ สองจุดสามหนึ่ง จากพื้นที่อนุญาตก่อสร้างที่อยู่อาศัย และสินเชื่อเพื่อการลงทุนเพิ่มขึ้น การบริโภคภาคเอกชน หดตัวร้อยละ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ จากจำนวนรถยนต์จดทะเบียนใหม่ รถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ และปริมาณการใช้ไฟฟ้าของครัวเรือนลดลง เสถียรภาพเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อ เพิ่มขึ้นร้อยละ หกจุดศูนย์ห้า การจ้างงาน หดตัวร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ด้านการเงิน เงินฝาก ขยายตัวร้อยละ สามจุดเจ็ดสอง สินเชื่อรวม ขยายตัวร้อยละ สองจุดเจ็ดหนึ่ง ด้านการคลัง ขาดดุล หกร้อยเจ็ดสิบสามจุดแปดหนึ่ง ล้านบาท รายได้นำส่งคลัง แปดสิบจุดสี่เก้า ล้านบาท รายจ่ายรวม เจ็ดร้อยห้าสิบสี่จุดสามศูนย์ ล้านบาท ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจจังหวัดปัตตานีได้ตามช่องทางที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ สำหรับวันนี้กลุ่มงานนโยบายและเศรษฐกิจจังหวัด สำนักงานคลังจังหวัดปัตตานี ขอบคุณค่ะ